โรงเรียนวัดโพธิ์เกษตร เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก บริหารงานโดยนางสาวชุลีพรคำดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธิ์เกษตร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบเจ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า คน โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือมุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้คิดดี ทำดี มีความรู้ เคียงคู่ความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เตรียมพร้อมสู่สากล กิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมสร้างเยาวชนคนดี รู้หน้าที่ รู้รักแผ่นดิน ด้วยการสร้างสำนึกและค่านิยมให้รู้จักคิดแทนคุณแผ่นดิน การเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ รวมทั้งการเป็นพลเมืองดี ธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย โรงเรียนได้ออกแบบนวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมนักเรียน ด้วยรูปแบบสามประสานสามฐานคิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ บ้าน หมายถึงตัวแทนชุมชน ตัวแทนองค์กรต่างๆในชุมชน เช่น อบต อสม กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงผู้ปกครองนักเรียน ที่ให้การสนับสนุนการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม วัด วัดหมายถึงบุคลากรในบริเวณวัดที่อยู่ใกล้โรงเรียน ได้แก่ วัดโพธิ์เกษตร และสำนักสงฆ์โคกสูง รวมถึงมัคคนายกที่ช่วยดูแล ให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับประวัติในชุมชน โรงเรียนในที่นี้หมายถึงบุคลากรในโรงเรียน ได้แก่ ผู้บริหาร คุณครู และบุคลากรอื่นในโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมทางด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนทุกรูปแบบ จากความจำเป็นดังกล่าว โรงเรียนได้ออกแบบกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยมีแนวคิดด้านจิตวิสัยดังนี้ กระบวนการเรียนการสอนด้านจิตวิสัยของบลูม ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย หนึ่ง การรับรู้ เป็นการที่ผู้เรียนจะได้รับค่านิยมที่ต้องการจะปลูกฝังในตัวผู้เรียน สอง การตอบสนอง คือการที่ผู้เรียนได้รับและเกิดความสนใจในค่านิยมนั้น และมีโอกาสตอบสนองในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง สาม การเกิดค่านิยม เป็นขั้นที่ผู้เรียนได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับค่านิยมนี้ แล้วเกิดเห็นคุณค่าของค่านิยมนี้ และมีเจตคติต่อค่านิยม สี่ การจัดระบบคุณค่า เป็นขั้นที่ผู้เรียนได้รับค่านิยมที่ตนเองเห็นคุณค่า เข้ามาอยู่ในระบบค่านิยมของตนเอง และมีความโน้มเอียง ที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของตน ห้า การสร้างลักษณะนิสัย เป็นขั้นที่ผู้เรียนได้ปฏิบัติตามค่านิยมที่ได้รับมาอย่างสม่ำเสมอ และทำจนกระทั่งเป็นนิสัย สามฐานคิดที่ใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ การใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐาน และการใช้โครงงานคุณธรรมเป็นฐาน ส่วนที่หนึ่ง การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยการเรียนรู้ผ่านสามฐานคิด โดยใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา ขั้นที่สอง การรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ขั้นที่สาม การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐาน ขั้นที่สี่ การสรุปความรู้ ขั้นที่ห้า การนำเสนอ ผลจากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งถึงพฤติกรรมของผู้อื่น เกิดความเข้าใจในค่านิยมคุณธรรม และเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างเยาวชนคนดี ให้รู้หน้าที่ รู้รักแผ่นดิน มีสำนึก และค่านิยมการคิดแทนคุณแผ่นดิน การเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติ รวมทั้งการเป็นพลเมืองดี ธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทย เคารพ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
คุณหมอเป็นอย่างไรบ้างตอนที่ไปเช็คกันมาตอนนี้เหลือสี่หมื่นแปดพันคนพระเจ้าค่ะ แล้วไหปลาร้าแล้วกี่ไหไอ้ปลาร้าทางนี้เออคราวนี้ไอ้ปลาร้าแตกไปสองไหเปลี่ยนวิ่งเร็วไปหน่อยขณะที่กำลังคุยกันนะอย่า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 แล้วอย่า มา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวฉากฉากถอยหลังหน่อยนึงถอยหลังหน่อยนึงมันใกล้ไปมันใกล้ไปเออขณะวางไม่ลงไม่ลงวางไม่ลงอย่าหันให้เพื่อนเห็น มีกษัตริย์ซึ่งมาจากชั้นดาวดึงส์ เข้ากับกรุง กรุงอะไรครับ กรุงศรีอยุธยาที่มีสายสามพระองค์ ใครเป็นดาวดึงส์
Part ที่สอง หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนแล้ว ได้จัดให้มีการนำความรู้สู่การปฏิบัติด้วยโครงงานคุณธรรม โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม จัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อแก้ปัญหาด้านคุณธรรม โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาโครงงาน โดยนักเรียนแกนนำยุวทูตความดีของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้จัดทำโครงงานเรื่อง จิตอาสารุ่นใหม่ ใส่ใจการให้ รับใช้สังคม โดยมีรายละเอียดดังนี้ โรงเรียนวัดโพธิ์เกษตร ได้จัดทำโครงงานคุณธรรม โดยนักเรียนแกนนำยุวทูตความดี เรื่อง จิตอาสารุ่นใหม่ ใส่ใจการให้ รับใช้สังคม สมาชิกกลุ่มยุวทูตความดีประกอบด้วย เด็กหญิงสุธิดาสิงห์วงศ์ เด็กหญิงกุลธิดาแก้วกระจ่าง เด็กหญิงธนรสแตงศรี เด็กหญิงพิมรดาเนตรประเสริฐ และเด็กหญิงธัญพรบัวเขียว ทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีคุณครูที่ปรึกษาสองท่าน ได้แก่ คุณครู piyawan maenyat และคุณครูปวีณาเอี่ยมอ่วม ในการทำโครงงานนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเสียสละเพื่อส่วนรวมด้วยกิจกรรมจิตอาสารูปแบบต่างๆ เพื่อแก้ไขพฤติกรรมความเห็นแก่ตัวของนักเรียน ด้วยการทำกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆ และเพื่อปลูกฝังคุณธรรมความเสียสละเพื่อส่วนรวมให้กับนักเรียน ปัญหาหลักทางด้านคุณธรรมในห้องเรียน คือเพื่อนในห้องเกี่ยงกันเก็บขยะที่อยู่บนพื้นโดยอ้างว่าตนเองไม่ได้เป็นคนทิ้ง ทำให้ครูต้องเป็นคนเก็บกวาดใส่ถังขยะเอง และเมื่อวิเคราะห์พฤติกรรมแล้วพบว่าสาเหตุของปัญหานั้นเกิดจากนักเรียนเอาตัวรอด เพราะไม่อยากเก็บเศษขยะ อันมีสาเหตุมาจากความเห็นแก่ตัว ไม่สนใจว่าจะส่งผลเสียอย่างไรต่อเพื่อน คุณครู และห้องเรียน ขั้นตอนการดำเนินงานประกอบด้วย หก ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง สร้างแกนนำทำต้นแบบ ขั้นที่สอง แยบคายได้แนวร่วม ขั้นที่สาม รวบรวมวิธีการ ขั้นที่สี่ ผสมผสานคุณธรรม ขั้นที่ห้า ฝึกทำเป็นนิสัย และขั้นที่หก ใส่ใจผลลัพธ์ ซึ่งเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นคือ นักเรียนจะกลายเป็นเด็กดีมีคุณธรรม การวิเคราะห์สาเหตุและแนวทางแก้ไข ใช้หลักของอริยสัจสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค โดยทุกข์นั้นเกิดจากการเกี่ยงกันเก็บขยะใกล้โต๊ะของตนเอง สมุทัยคือความเห็นแก่ตัว เกี่ยงความรับผิดชอบ นิโรธ คือการเสียสละแบ่งปัน ยอมลำบากเพื่อผู้อื่น และมรรค คือการฝึกการให้กำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา แก่ผู้อื่น การฝึกการให้ในกิจกรรมจิตอาสานั้นมีรูปแบบการให้สี่อย่าง หก กิจกรรม ได้แก่ การให้ด้วยกำลังทรัพย์ คือการมอบไม้กวาด มอบหนังสือ มอบของใช้ การให้ด้วยกำลังกาย คือการทำความสะอาดบ้าน วัด โรงเรียน การให้กำลังใจ เป็นการให้กำลังใจผู้ป่วย และการให้ด้วยกำลังสติปัญญา เป็นการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน ในการดำเนินโครงการจำเป็นต้องใช้ทุน ซึ่งนักเรียนได้ออกแบบการระดมทุนสามทาง ได้แก่ การผลิตน้ำดื่มบรรจุขวด ขายให้กับนักเรียนในโรงเรียนเพื่อนำเงินมาใช้ซื้อของที่จำเป็น การผลิตถั่วงอกขายโรงอาหารตามออเดอร์ในแต่ละสัปดาห์ การคัดแยกขยะประเภทกระดาษ ขวดพลาสติกในห้องเรียน ขายให้กับธนาคารขยะของโรงเรียน จากการระดมทุนทั้งสามทาง ทำให้เรามีรายได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท และมีรายจ่ายทั้งหมด หนึ่งพัน บาท มียอดเงินคงเหลือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท โดยรายจ่ายนั้นได้นำไปซื้อไม้กวาด และนำไปซื้อของเยี่ยมผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชน การฝึกจิตให้มีความเสียสละนั้น ได้ฝึกให้นักเรียนได้ใช้พรหมวิหารสี่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา รวมถึงสังคหวัตถุสี่ ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตา ซึ่งการเป็นผู้ให้ที่ดีนั้นจะต้องให้ด้วยความปรารถนาดี ไม่หวังผลตอบแทน ให้ในสิ่งที่ดี เป็นประโยชน์ต่อผู้รับ ให้ในสิ่งที่เราสามารถให้ได้ ไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อน ให้ด้วยความสบายใจ และให้อภัยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการให้ที่มีความสุขกับชีวิตของเรามากขึ้นกว่าเดิม วิธีลดความเห็นแก่ตัว ทำได้โดยการฝึกเสียสละเพื่อส่วนรวม ซึ่งการเสียสละเพื่อส่วนรวม คือการยินยอม เต็มใจที่จะทำประโยชน์ให้แก่สาธารณะ โดยไม่หวังผลตอบแทน การเสียสละไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ถือเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ช่วยให้ผู้อื่น ช่วยให้สังคมได้รับประโยชน์ อยู่อย่างปลอดภัย มีความสุข โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อันจะช่วยให้เกิดคุณงามความดี แก่ตัวผู้เสียสละเอง สอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า เกี่ยวกับความเสียสละ ความว่า การให้ การให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใด โดยสถานใดก็ตาม เป็นสิ่งที่พึงประสงค์อย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องประสานไมตรีอย่างสำคัญ ระหว่างบุคคลกับบุคคล และให้สังคมมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยความสามัคคีธรรม และอีกข้อความที่พระองค์ท่านได้กล่าวว่า ความเสียสละช่วยเหลือกันที่ประชาชนทั้งชาติได้แสดงให้ปรากฏนั้น เป็นหลักประกันความมั่นคงของบ้านเมืองของเราอย่างแท้จริง ผลการดำเนินโครงงานพบว่านักเรียนชั้นป หก ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมโครงงานคุณธรรมด้วยความเต็มใจ นักเรียนชั้นป หก มีการพัฒนาพฤติกรรมความเสียสละที่สูงขึ้นกว่าเดิม คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดห้าเจ็ด ผลการประเมินพฤติกรรมความเสียสละในภาพรวมจากความเห็นของทุกฝ่ายอยู่ในระดับมาก ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องพึงพอใจต่อการดำเนินโครงการคุณธรรมนี้ในระดับมาก สรุปได้ว่าการฝึกการให้การแบ่งปันให้กับผู้อื่น โดยการลงมือปฏิบัติจริง บนความร่วมมือความพร้อมใจกัน จนทำให้ถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้วยความอดทน ช่วยให้นักเรียนทุกคนในห้อง เป็นนักเรียนที่ดีมีคุณธรรม ช่วยลดความเห็นแก่ตัวลงได้มาก ซึ่งเป็นผลมาจากการประเมินรอบด้านจากเพื่อน คุณครู และผู้ปกครอง รวมถึงคำชื่นชมจากบุคคลทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประโยชน์จากการทำโครงงานในครั้งนี้ ทำให้ได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหาด้วยอริยสัจสี่ เกิดทักษะการทำงานเป็นทีม ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ฝึกทักษะการสื่อสารกับเพื่อนและบุคคลต่างๆ ฝึกทักษะทางอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ ฝึกความรับผิดชอบ ความอดทนร่วมกันกับเพื่อนๆ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีความสุขที่ได้ทำความดี โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของโครงการนี้ ได้แก่ความตั้งใจจริง ความเพียรพยายาม ความร่วมมือ การสนับสนุนของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาและผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูที่ปรึกษาทั้งสองท่านยังเป็นแบบอย่างของครูผู้ให้ รวมถึงการวางแผนที่ดีในการทำงานในกิจกรรมทุกขั้นตอน